ประสบนิกรนั้นยังคงหลั่งไหลไปรอถวายความอาลัยเพื่อกราบบังคมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะคะสถานการณ์ที่นั่นจะเป็นยังไงเราจะไปติดตามกับผู้สื่อข่าวของเราค่ะคุณกนกนวลจรัสกุลโฮงค่ะคุณกนกนวลสวัสดีค่ะ
เชิญครับคุณกนกนวลครับ
ค่ะตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะประสบนิกรยังคงเดินทางมากราบถวายบังคมพระบรมศพกันอย่างต่อเนื่องค่ะขณะที่ทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะได้ร่วมจัดนิทรรศการก้าวตามรอยพ่อสานต่อพระราชปณิธานเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ บรรยากาศบริเวณด้านหน้าพระบรมมหาราชวังขณะนี้ประชาชนจากทั่วทุกสารทิศยังคงเดินทางมากราบถวายบังคมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทภายในพระบรมมหาราชวังอย่างต่อเนื่องค่ะซึ่งท้ายแถวของผู้ที่มาต่อคิวณเวลานี้ยังอยู่ภายในบริเวณเต็นท์สนามหลวงฝั่งทิศเหนือสะสมเต็มจำนวนทั้งหมด8เต็นท์ค่ะและขณะนี้มีจำนวนผู้เข้าไปภายในพระบรมมหาราชวังแล้วกว่า 14,000 คนค่ะ ขณะที่นายริชาร์ด ริเชอร์ชาวอเมริกันวัย 72 ปีนะคะที่เดินทางมาจากจังหวัดเชียงใหม่และป่วยเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงแต่ด้วยจิตใจแห่งความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่มีไม่ต่างไปจากคนไทยจึงทำให้ตัดสินใจมาต่อแถวเพื่อรอเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพในวันนี้ค่ะ
Well, because he has done so much for the people of Thailand. That's why. More than any other king in history. Well, because he was a great man. He was kind. He was very humble. There's not very few leaders are humble, and he was humble. He tried to do everything for his people.
ด้านเจ้าหน้าที่เทศกิจนะคะได้ฝากประชาสัมพันธ์ประชาชนที่รับบัตรใบลาคิวเพื่อไปเข้าห้องน้ำระหว่างช่วงที่ต่อแถวให้นำบัตรใบลาคิวมาคืนให้กับเจ้าหน้าที่ด้วยค่ะเพราะขณะนี้นะคะมีให้บริการไม่เพียงพอต่อจำนวนของประชาชนซึ่งอาจจะก่อให้เกิดปัญหาการแซงคิวได้ค่ะ
ตอนนี้กำลังจะนำบัตรคิวเนี่ยเข้ามาเพิ่มให้แต่ละเต็นท์ตั้งแต่เต็นท์กอไก่ถึงซอโซ่นะครับ อย่างไรก็ตามบัตรก็ยังไม่เพียงพอเพราะว่าพี่น้องประชาชนที่ได้รับบัตรไปแล้วเนี่ยนะครับ เอาบัตรกลับไปด้วยเป็นการอาจจะเป็นที่ระลึกหรือยังไงก็ตามเนี่ยขอความกรุณาคืนบัตรที่เจ้าหน้าที่ประจำเต็นท์นะครับจะมีเจ้าหน้าที่เทศกิจคอยอำนวยความสะดวกอยู่ในส่วนห้องน้ำนะครับรถสุขาของกรุงเทพมหานครได้จัดไว้นะครับประมาณ10 คันอยู่ด้านหลัง ท่านประชาชนที่รับบัตรคิวไปแล้วนะครับสามารถเข้า ห้องสุขาด้านหลังได้นะครับโดยต้องแสดงบัตรให้กับเจ้าที่เทศกิจนะครับแล้วก็กลับเข้ามาเต็นท์เดิมของและก็ที่นั่งเดิมที่ตัวเองนั่งอยู่นะครับแต่ส่วนก็ ปัญหานี้เดี๋ยว คลี่คลายแน่นอนครับ
ขณะที่หอประชุมใหญ่ภายในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้จัดกิจกรรมก้าวตามพ่อสานต่อพระราชปณิธานเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชซึ่งหากคุณผู้ชมสนใจนะคะสามารถร่วมรับชมนิทรรศการดังกล่าวได้ทุกวันต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 31 มกราคม 2560 ค่ะ และในช่วงเย็นของวันนี้นะคะอาจารย์สงครามโพวิไลผู้ที่เคยทูลเกล้าถวายคำแนะนำในการใช้กล้องถ่ายภาพให้กับในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะจะร่วมเดินทางมามอบปฏิทินรูปพระบรมฉายาลักษณ์จำนวน 99,999 ภาพให้กับผู้ที่เดินทางมายังบริเวณท้องสนามหลวงด้วยค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณกนกนวลนะคะ คุณกนกนวลรายงานสดมาจากบริเวณท้องสนามหลวงนะคะก็เป็นที่น่าปลื้มปิตินะคะไม่ใช่คนไทยเท่านั้นที่รักพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชแต่ที่เราได้เห็นไปแล้วก็ยังมีชาวต่างชาตินะคะที่น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านค่ะ